ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC นะครับทุกๆคนนะครับผม กลับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับผมหรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามนะครับผม ในงวดวันที่ 10นะครับเดือน 9 2564นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร 2 เม็ดมัดรวม 3 นอยนะครับเนาะ ครับผมสำหรับผลเมื่อวานนี้ก็บ่าวหลองก็ดีใจนำกับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับเนาะที่มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับผม ครับกะก่อนสิไปรับชมในวันมื้อนี้นะครับเนาะกะบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับเนาะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะถ้าผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณานะครับผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ แนวทางกะมีหลุดมีเข้าครับพี่น้องเข้าทุกมื้อกะมันกะคงสิยากครับพี่น้อง ครับผมกะเรื่องแบบนี้เนาะขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมเนาะ ครับผมสลับแนวทาง งวดเมื่อวานนี้นะครับประจำวันที่ 9 เมื่อวานครับวันที่ 9 เดือน 9 2564 นะครับผมบอลองให้เด่น 0 เด่น 7 นะครับวิ่งลูด 0 นะครับผม มารับชมนอยพิเศษก่อนนะครับเนาะนอยพิเศษเมื่อวานนี้ออก 892 กับ 82 นะครับเนาะ เบาหลองกับบ่มีนะครับเนาะกะลุดไปนะครับบ่มีนะครับผมในนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษมานี่ใจหายเลยนะครับพี่น้องบ่มีจักโตเลยนะครับเนาะ ส่วนนอยปกตินะครับผม 724 กับ 50 นะครับเด่น 7นี่มาเข้าเลขหน้านะครับส่วน 24 นี่หลุดไปนะครับ ตัวเด่นมาเนาะ แล้วก็0550นำมาเข้าตัวนี้นะครับพี่น้อง 05 ตัวกลับนะครับเพิ่นออก 50 นะครับเนาะ นะครับผม ส่วนนอย VIP นะครับ768นะครับกับ 73 อันนี้กับตัวเด่น7ก็มานะครับเด่น 7 มาอีกแล้วนะครับผม ส่วน 68 กับ 73 นะครับเนาะ68 กับ 73 ก็มาเข้า 73 นะครับพี่น้องนะครับผม 73 ตรงๆเลยนะครับแต่บ่แม่นตัวเน้นนะครับผม นี่ครับ 73 เนาะ ส่วน เลขบนนี่เข้าแค่ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นนะครับ68ก็หลุดไปนะครับผม บ่ลองให้78นะครับเพิ่นออก68เนาะ ครับผมก็สรุปแล้วเมื่อวานนี้ก็เข้า2นอยนะครับเนาะในเลขล่างนะครับชุดเลขล่างนะครับ ไอ้ เพิ่นออก50นะครับบ่ลองให้05นะครับเนาะส่วนนอย VP นะครับตรงๆนะครับ73นะครับผมส่วนตัวเด่นตัวรูดนี่มานะครับเนาะมานะครับเนาะมาในนอย รูด0มาในนอย V ไอ้นอยปกตินะครับเนาะ นะครับผม ส่วนนอย VP เนี่ยมา73นะครับผมก็ดีใจกับพี่ FC นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางงวดประจำวันที่ 10 ต่อเลยนะครับ งวดประจำวันที่ 10 งวดประจำวันที่ 10 นะครับ งวดประจำวันที่ 10 งวดนี้นะครับ เด่นนะครับผม เด่นที่ชอบนะครับ เด่นที่ชอบ 5 นะครับ แล้วก็ 7 นะครับผม เด่น 5 เด่น 7 วิ่งรูด 7 นะครับ ยังมัก 7 อยู่นะครับ บ่าวหลองยังมัก 7 อยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ ส่วนจับคู่นะครับ จับคู่ก็จะมี 50 58 53 56 แล้วก็ 52 นะครับผม ส่วนตัวเด่น 7 รูด 7 นะครับ ก็จะมี 75 74 78 79 แล้วก็ 73 นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัว ก็จะมี 078 นะครับ 773 นะครับ 753 นะครับ แล้วก็ 750 นะครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยนะครับเนาะ สูตร 2 เม็ดนะครับ งวดประจำวันที่ 10 นะครับผม ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับ ตัวเด่นที่ชอบ ชอบส่วนตัวนะครับเนาะ ตัวเด่นที่ชอบส่วนตัวในวันนี้ก็จะมี 58 58 แล้วก็ 53 นะครับผม ส่วน 7 นี่ชอบ 75 นะครับ 75 แล้วก็ 79 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะเป็น 753 แล้วก็ 078 นะครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับพี่ๆ FC นะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอแรงใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองแหน่เด้อครับผมเนาะ เห็นยอดไลค์ยอดวิวกะบ่าวหลองก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ